ลาบมาม่าสาขาสองนี่ขายดิบขายดีจังเลยนะ
ยอดขายร้านก็มีตั้งหลายหมื่นแต่ฉันไม่เห็นได้ส่วนแบ่งเลย แบบนี้เขาไม่เรียกเอาเปรียบแล้วเขาเรียกว่าอะไร ขายลาบมาม่าได้กำไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลูกค้าก็มาร้านเราเต็มเลย แต่ว่าสาขาแรกจะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้เนาะ
ลูกค้าที่สาขาสองเนี่ยเต็มเลยนะคะ
อยากจะโง่บอกสูตรฉันเองช่วยไม่ได้
น่ากินมากเลยพี่ป๊อปมากี่ทีก็น่ากินเหมือนเดิมเลย
อันเนี้ยต้องชมฝีมือพี่เอฟเลยนะพี่อะก็แค่เด็กเซิร์ฟ
แล้วพี่เอฟไม่บอกสูตรบ้างหรอ
สูตรของร้านใครเขาบอกกันล่ะ
จริงด้วยยิ่งอร่อยแบบเนี้ยร้านอื่นน่ะไม่ได้อร่อยแบบนี้นะ หืม อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอเคพี่ไปทำให้ลูกค้าโต๊ะอื่นก่อน
ป๊อป
ค่ะ
นี่จ้ะ พี่ให้เอากลับไปกินที่บ้านนะ
ขอบคุณค่ะ พี่เอฟนี่ดีกับป๊อปตลอดเลยนะคะป๊อปเกรงใจจัง
เกรงใจอะไรกันก็เธอทำงานดีเนี่ยช่วยให้พี่หายเหนื่อยได้เยอะเลย
พี่เอฟคะงั้นเดี๋ยวป๊อปขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีแฟนมารับพอดีเลย ดีค่ะ
ชิมมานะ
อืม
อืม อืม อร่อยเหรอป๊อป
ร้านพี่เอฟเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแหละ
อืม
วันวันหนึ่งนะลูกค้าเข้าร้านไม่หยุดเลยโดใครกินนี่ก็ติดใจกันทุกคนเลยขายหมดเกลี้ยง
แบบนี้ ป๊อปก็ต้องหาทำบ้างนะเผื่อจะได้ทำให้โดกินที่บ้านอ่ะ
ก็ได้เดี๋ยวลองทำดูแล้วกัน
อืม กลมกล่อม ได้ อร่อยอ่ะ
พี่เอฟคะ ป๊อปจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีอะไรให้ทำเพิ่มบอกได้เลยนะคะ
อืมไม่น่ามีแล้วนะจ๊ะ ตอนเนี้ยรอแค่ลูกค้าเข้าร้านก็พอ เออป๊อปจ๊ะ นั่งก่อนสิ พอดีพี่มีเรื่องจะคุยกับป๊อปอะ
พี่เอฟมีเรื่องอะไรจะคุยกับป๊อปเหรอคะ
พี่จะสอนป๊อปทำลาบมาม่าน่ะ เผื่อวันไหนพี่ไม่อยู่ ป๊อปจะได้มาทำแทนพี่ได้
โอ้ยพี่เอฟ ป๊อปทำไม่อร่อยเหมือนพี่เอฟนะคะ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะ พี่จดสูตรไว้หมดแล้ว เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะเริ่มสอนเลย
งั้นก็ได้ค่ะ
สู้ๆนะ นี่วัตถุดิบของเราก็จะมีพริก มีหอมแดง ต้นหอมผักชี
โห ขายลาบมาม่าได้กำไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ป๊อป
ฮะ
เช็คมือถือหรือยัง พี่โอนเงินพิเศษเข้าไปให้ป๊อปน่ะ ลองเช็คดูสิ
โห ทำไม พี่เอฟให้ตั้งห้าพันอะคะ
เดือนเนี้ยร้านเรามียอดขายดีมาก แล้วพี่ก็เห็นว่าป๊อปแบบตั้งใจทำงานมากเลย ก็เลยอยากจะให้ ป๊อปจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปไง
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เอฟขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะ ลาบมาจ้า
อ้าว น้องป๊อป ทำไมมาขายที่นี่ล่ะ แล้วไม่ได้ขายที่เดิมแล้วเหรอ
อ๋อ พอดีว่า พี่เอฟเขาให้มาดูแลที่นี่อะจ้ะ เปิดเป็นสาขาสองวันแรกเลยจ้ะ
ดีเลยพี่จะได้ไม่ต้องเดินไกลบ้านพี่อยู่แถวนี้เอง งั้นพี่เอาลาบมาม่าถุงหนึ่ง
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
ได้แล้วจ้า
จ้ะโอนนะจ๊ะ
ได้จ้ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยจ้ะ อุดหนุนกันทุกวันได้เลยนะจ๊ะ
โหป๊อป นี่เราขายดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เงินตั้งเยอะเลยอะ
ดีนะ ที่ป๊อปอ่ะ ให้โดเลิกขับวินมอไซค์แล้วมาช่วยป๊อปขายของ ถ้าป๊อปทำคนเดียวไม่ทันแน่เลยขายดีมาก
ลูกค้าก็มาร้านเราเต็มเลย แต่ว่าสาขาแรกจะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้เนาะ
อืม
พี่เอฟคะ จะเปิดสาขาเพิ่มทั้งทีทำไมไม่เปิดให้ไกลกว่าเดิมอะคะ มาเปิดติดกันแบบเนี้ยลูกค้าก็เลือกไม่ถูกว่าจะเข้าสาขาหนึ่งหรือว่าสาขาสองดี
ฝนว่าไงนะ พี่เนี่ยนะเปิดสาขาสอง
ใช่ค่ะ ลูกค้าที่สาขาสองเนี่ยเต็มเลยนะคะ
พี่มีแค่สาขาเดียว ไม่ได้เปิดสาขาสองเลยอะ ก็ตั้งแต่ป๊อปลาออกไป ก็ไม่มีใครมาช่วยพี่เลย แค่สาขาเดียวเนี่ย พี่ก็จะแทบทำอะไรไม่ทันอยู่แล้วอะ
เอ่อ พี่เอฟคะ คือ พ่อป๊อปป่วยอะค่ะ ป๊อปต้องกลับไปดูแลพ่อที่ต่างจังหวัด
อ้าวเหรอ แล้ว ป๊อปจะกลับมาเมื่อไหร่
คงไม่กลับแล้วอะค่ะ
น่าเสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรนะ พี่เข้าใจป๊อป พี่ให้ป๊อปไว้ติดตัวนะ แล้วก็ขอให้พ่อหายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณนะคะพี่เอฟ ที่คอยช่วยเหลือป๊อปมาโดยตลอดอะ
แล้วที่ฝนบอกว่าพี่เปิดสาขาสองเนี่ย ฝนไปเอามาจากไหนหรอ
ก็หนูเห็นพี่ป๊อปกับแฟนเขาขายอยู่อีกซอยนึง แล้วก็บอกลูกค้าคนอื่นๆว่าพี่อยากเปิดสาขาสองแล้วให้เขาสองคนไปดูแลค่ะ
ขอบคุณนะคะ แวะมาอุดหนุนสาขาสองกันได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ
แหม ลาบมาม่าสาขาสองนี่ขายดิบขายดีจังเลยนะ
พี่เอฟ มาได้ไงอ่ะ
ไหนเธอบอกฉันว่าจะกลับไปดูแลพ่อที่ต่างจังหวัดไงป๊อป
เออ ไหนๆก็รู้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ฉันอยากจะมาเปิดร้านเองตั้งนานแล้วแหละ เพราะอะไรรู้ปะเพราะไม่อยากโดนเจ้านายแบบพี่เอาเปรียบไง อยากจะโง่ บอกสูตรฉันเองช่วยไม่ได้
ฉันไปเอาเปรียบอะไรเธออะป๊อป
แหม ยอดขายร้านก็มีตั้งหลายหมื่นแต่ฉันไม่เห็นได้ส่วนแบ่งเลย แบบนี้เขาไม่เรียกเอาเปรียบแล้วเขาเรียกว่าอะไร
แต่เธอเป็นลูกจ้าง ไม่ใช่หุ้นส่วนที่จะมาขอส่วนแบ่งให้เท่ากับเจ้าของร้านนะป๊อป แล้วกว่าฉันจะสร้างมาได้ขนาดเนี้ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง มันไม่ได้ง่ายแบบที่เธอคิดเลยนะ
แต่มันก็ไม่ได้ยากนี่ก็ทำง่ายๆนี่ขนาดวันแรกนะเนี่ยลูกค้ายังเต็มร้านขนาดนี้เลย
ได้ แล้วสักวันเธอจะรู้เอง
โธ่ ถ้าเป็นมาขู่ ที่แท้ก็กลัวร้านตัวเองเจ๊ง เนี่ยทำง่ายนิดเดียวนะป๊อปเนาะ
อืม
เงินก็ได้ตั้งเยอะ สบายจะตาย
นั่นน่ะสิรู้อย่างนี้นะขโมยสูตรมันมาตั้งนานละ ยอมทนเป็นลูกจ้างมาเป็นปีๆกำไรก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่แบ่งให้ป๊อปแค่เก้าพันแบบเนี้ยเอาเปรียบกันชัดๆ
จริง
มาแล้วจ้า
อืม ร้านพี่เอฟเนี่ยอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
ขอบใจนะที่ไม่เบื่อร้านพี่อ่ะ
ลาบมาม่าไหมจ๊ะ โด ร้านเราเงียบมาสองอาทิตย์แล้วว่ะลูกค้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นสิ ขายดีแค่อาทิตย์แรก แล้วแบบนี้ร้านเราจะเจ๊งไหมเนี่ยป๊อป
ถ้าอยากได้คนช่วยงานอ่ะจ้างหนูได้นะคะ
พี่เอฟคะ
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันอะ
คือว่า เราสองคนจะมาขอโทษนะครับ พวกเรารู้แล้วนะครับว่าการเปิดร้านเองมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดจริงๆอะครับ
ใช่ค่ะ พวกเรารู้แล้วว่า ต้องลงทุนหลายอย่าง ค่าใช้จ่ายก็เยอะ กว่าจะมีลูกค้าประจำก็ต้องใช้เวลา ต้องมีทุน เหนื่อยกว่าลูกจ้างเยอะเลยค่ะ
ฉันไม่โกรธพวกเธอหรอก ถ้าเธอสองคนเข้าใจก็ดีละ ต่อไป จะได้ไม่ต้องมาว่าฉันว่าเอาเปรียบพวกเธออีก ถ้าพวกเธอหมดธุระก็กลับไปได้ละ
พี่เอฟคะ ป๊อปขอกลับมาทำงานกับพี่อีกได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกนะป๊อป ขอโทษนะ พอดีว่าฉันเป็นคนเจ็บแล้วจำ